สรุปตอบสามใช่ไหมเอ่ย มีอะไรอีกอันหนึ่งที่ดูบอก คอมมิวนิสต์ อ่ะระบบเศรษฐกิจนะ มีทุนนิยม สังคมนิยม และผสม ใช่ไหมครับ อ่าใช่นะครับ เคลียร์ก่อนนะครับ อ่ะ มา อ่ะกรณี ตอบข้อนี้ครับ เอกชนมีสิทธิ์เป็นเจ้าของนะครับ ทรัพย์สิน เป็นระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมใช่ไหมเอ่ย นะครับ อ่ะต่อต่อต่อ เอกชน ข้อดีของระบบเศรษฐกิจแบบผสมคือเอกชนมีการแข่งขันกันนะครับ สินค้าจึงมีคุณภาพใช่ไหมเอ่ย
Three, two, one.
อ่าใช่ใช่ใช่นะครับอ่ะการแข่งขันทางการค้าภายในประเทศธุรกิจขนาดเล็กจะได้เปรียบธุรกิจขนาดใหญ่ หลังห้องสุด ใช่ไหมครับ ขนาดเล็กจะได้เปรียบขนาดใหญ่ใช่ไหม ตอบว่า ไม่ใช่ โอเค ถูกต้องไม่ใช่นะครับ อ่ะนะครับ ข้อ 5 ข้อ 5 ข้อ 5 ข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายแล้ว ประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจปรับราคาในส่วนของสินค้าให้มันสูงขึ้นเนี่ยจะมีผลกระทบใช่ไหมครับกับประเทศอื่นๆทำให้ราคาสินค้าเนี่ยสูงขึ้นด้วย ใช่ไหมเอ่ย เลขที่ 15 ครับ อยู่ไหน อ่ะตอบว่า ใช่หรือไม่ใช่ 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 อ่าใช่ ใช่ อ่ะนักเรียนครับ ขอบข่ายของเนื้อหาที่เราจะเรียนกัน เราจะเรียนกันทั้งหมด 5 เรื่องที่เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ก็คือระบบเศรษฐกิจ การพึ่งพา และการแข่งขันทางเศรษฐกิจในเอเชียนะครับ ทรัพยากรกับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะครับ ระหว่างประเทศ การแข่งขันทางการค้าภายในประเทศและต่างประเทศนะครับ แล้วก็ผลของการแข่งขันทางการค้า ในประเทศและต่างประเทศ เห็นไหมในใบงาน เปิดใบงานขึ้นมานะครับสองหน้าสุดท้ายเลยนะครับ มันจะมีข้อที่ถามทั้งหมด 5 ข้อนี้แหละ เดี๋ยวเราไปทีละข้อตามกันเลยนะครับ ตามในสไลด์ไปเลยนะครับอ่ะเรามาดูด้านแรกระบบเศรษฐกิจที่ครูบอกเมื่อกี้ที่กรณีบอกว่ามี 4 ขานะ มีระบบเศรษฐกิจแบ่งออกเป็น 3 ระบบนะครับ จะประกอบไปด้วยทุนนิยม ยัง ไปนู่นก่อนนะครับ ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะครับ แบบสังคมนิยม แล้วก็แบบผสม ตอนนี้ไม่รู้ไม่เป็นไร แต่ท้ายคาบต้องรู้แล้วนะ ต้องรู้แล้วนะ ตอนนี้ไม่รู้ไม่เป็นไร แต่ท้ายคาบต้องรู้นะครับอ่ะระบบแบบทุนนิยมเป็นยังไงเรามาดูกันก่อน แบบทุนนิยมนะครับเขาบอกว่าลักษณะสำคัญก็คือเอกชนทำไมครับเป็นเจ้าของทรัพย์สินเลยนะครับ ปัจจัยการผลิตและทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยตามกฎหมายเลยก็คือจำไว้ว่าแบบทุนนิยม แบบทุนนิยม เจ้าของคือ แบบทุนนิยมเจ้าของคือ เอกชนนะครับเขาบอกว่าเอกชนมีเสรีภาพนะครับในการตัดสินใจผลิตจำหน่ายและดำเนินกิจกรรมนะครับด้วยตนเองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครเป็นเจ้าของนะ เอกชนโอเคครับนะครับ ส่วนที่ 3 คืออะไรกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับดำเนินไปโดยกลไกของราคานั่นเองแล้วก็ผู้ผลิตนะครับสามารถผลิตสินค้า มาแข่งขันกันได้ จำไว้นะ keyword หลาย ๆ อย่างของทุนนิยม เอกชนเป็นเจ้าของต่าง ๆ นะครับเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง นะครับ เดี๋ยวจะมีการถามกันอีก ยังไม่เสร็จเหรอ ทำไมต้องเรียนนะ นับ1 ถึง 100เลยเหรอ เขียนแค่หัวข้อมันนะครับ ไม่ต้องเขียนรายละเอียดเข้าไป เขียนว่าทุนนิยมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เช่น เอกชนมีสิทธิ์ เป็นเจ้าของทรัพย์สินใช่ไหมเอ่ยเอกชนมีเสรีภาพนะครับในการตัดสินใจนะครับ รวมไปถึงเศรษฐกิจเนี่ยดำเนินไปด้วยกลไกของราคานะครับ แล้วก็ผู้ผลิตเนี่ยสามารถผลิตสินค้ามาแข่งขันกันได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของข้อดีข้อเสียด้วย ข้อดีข้อเสียทั้ง 3 ระบบเศรษฐกิจเนี้ย แบบทุนนิยม แบบผสม แบบสังคมนิยมเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งผลเนี่ยข้อดีของข้อเสียมันจะต้องขึ้นอยู่กับใคร ผู้ประกอบการกับ ข้อดีข้อเสียจะขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการกับ ลูกค้าเราเรียกว่าผู้บริโภคนะครับถูกต้องนะครับเสร็จยังเราจะไปดูในส่วนของข้อดีข้อเสีย เขียนแค่หัวข้อมันนะ เราไม่ต้องเขียนเจาะไปทั้งหมดเลยนะ นะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเหรอ ถ่ายคลิปก็ตัดคลิป อ่ะเสร็จยัง ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ โอ้แค่ตัวดำๆเนี่ยนะ ถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวกูตัดออกท่อนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวท่อนที่บ่นเนี่ยจะตัดออกให้หมดเลย จะเป็นคนดีในคลิปอ่ะ <laughs> หืม อะไรเอ่ย เดี๋ยวม.3เพื่อนก็จะย้ายไปแล้วนี่ แค่บอกเฉยๆ ก็เพื่อนบอกครูอ่ะ มาดูข้อดีข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะครับเราไปแล้วนะ ไปแล้วนะ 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 ไปแล้วนะครับ ร้องไห้แบบเสือช่องเจ็ดอีกแล้ว อ่ะ โอเค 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 ไปแล้วนะครับมาดูในส่วนของข้อดีข้อเสีย ข้อดีนะครับของระบบเศรษฐกิจแบบเนี้ยแบบทุนนิยมที่ครูบอกว่าใครเป็นเจ้าของทรัพย์สินนะ เอกชนใช่ไหมครับ ข้อดีเขาบอกว่าก่อให้เกิดแรงจูงใจในการผลิตสินค้า เพราะว่าเอกชนสามารถตัดสินใจได้ด้วยตนเองนะครับ ผู้บริโภคจะได้รับในส่วนของสินค้าที่มันมีคุณภาพที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ราคา ที่ หลากหลายใช่ไหมเอ่ย เพราะว่าอะไรเอ่ย ถ้าสมมุติว่ามีผู้แข่งขันในการขายสินค้าชนิดเดียวกันหลายรายทำไมครับ สินค้าจะต้องทำให้คุณภาพออกมาดีแข่งกันดีกว่ากัน รวมถึงราคาที่จับต้องได้หรือว่าราคาที่ดูคุ้มค่ามากขึ้นนั่นเองนะครับ ผู้ผลิตมีการพัฒนาสินค้าโดยใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยอยู่เสมอ เพราะว่าถ้าไม่มีการพัฒนาสินค้าคู่แข่งคนอื่นก็จะพัฒนาสินค้าและขายได้ดีกว่าตัวเองนะครับ รวมไปถึงลด ภาระนะครับของรัฐบาลในการดำเนินการเกี่ยวกับเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ นี่คือข้อดีข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ข้อเสียนะครับเขาบอกว่าเกิดความไม่เท่าเทียมกันในการกระจายรายได้ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าธุรกิจขนาดใหญ่เขาก็จะมีเงินในส่วนของการลงทุนที่มันค่อนข้างเยอะ เขาก็จะสามารถลงทุนแล้วก็ตีตลาดในส่วนที่ ส่วนนั้นๆใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมติว่าอีกหน่วยงานหนึ่งหรือว่าอีกบริษัทหนึ่งมีทุนที่น้อยกว่าใช่ไหมครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็คือสินค้าเขาก็จะไม่ได้ตีตลาดในวงที่กว้างนั่นเองการมันก็จะเกิดเป็นในส่วนของการไม่เท่าเทียมกันในการกระจายรายได้นั่นเองนะครับ รวมไปถึงในกรณีที่มีผู้ผลิตน้อยรายนะครับ มันก็จะเกิดการผูกขาดการค้า สมมุติว่ามีสินค้าบางอย่างที่ทำไมครับ มีในส่วนของ ผู้ผลิตน้อย สินค้านั้นสินค้าชนิดนั้นจะราคาสูงไหม สูงไหม สูงใช่ไหม นักเรียนไปเข้าค่ายลูกเสือใช่ไหมจำได้ไหม มันจะมีร้านค้า เห็นความแตกต่าง เห็นความผิดปกติของร้านค้าไหม อะไรผิดปกติ ราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมขนมจาก 10 บาทเป็น 20 บาทเลยถูกไหมครับ นั่นแหละครับ เพราะว่าอะไรเอ่ย เกิดจากการอะไรเอ่ย ผู้ผลิตน้อยรายใช่ไหมครับ มีคนขายแค่ร้านเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเขากำหนดราคา เท่าไหร่เรากินไหม กินถูกไหมขายขนมแพงกว่าเท่าหนึ่งสุดท้ายบ่นกันสุดท้ายก็ซื้อกิน เพราะว่าอะไรเอ่ย มันมีการแข่งขันที่ค่อนข้างน้อย ลองมีสัก10ร้านสิ เราก็ต้องไปซื้อร้านที่ถูกที่สุดถูกไหมล่ะ ในสินค้าชนิดเดียวกันนะครับ มีการใช้จ่ายทรัพยากรเนี่ยค่อนข้างสิ้นเปลืองนะครับ รวมไปถึงทำให้เกิดลัทธิวัตถุนิยมนะครับ แล้วก็การบริโภคนิยม เช่นปัจจุบันเรามีวัตถุนิยม ลัทธินิยมคืออะไร ตุ๊กตาเลยนะ
ก็ยกตัวอย่าง
ก็ยกตัวอย่างให้ฟังไง ก็ตอนนี้มันเป็นกระแสอยู่ไงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็น
เอาไอ้นี่แล้ว น้องหน้ากลมๆตัวใหญ่ๆ
ใคร อะไรนะ
ไม่ใช่คายเบบี้
อะไรเหรอ
มันชื่ออะไรนะ
เออ นั่นแหละช่างมันเถอะอ่ะไปได้ยัง ยังเหรอ
เบบี้ทีใช่
เบเบ้ทรี ไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นจงบอกครูด้วย ผู้ผลิตน้อยรายทำให้เกิดการผูกขาดนะครับ ทำไมอ่ะ ก็เหมือนที่ครูบอกไงว่าถ้าสมมุติว่ามีคนขายแค่หนึ่งคน สินค้านั้นนะเขาจะกำหนดราคายังไงก็ได้ สุดท้ายแล้วผู้บริโภคก็ซื้อกินอยู่ดี เพราะเขาไม่ได้มีตัวเลือกนะครับ ถ้าเขามีตัวเลือกและร้านเนี่ย ให้ราคาที่ถูกกว่า เราจะไปซื้อร้านนั้นไหม ไปไหม อ๋อไม่ค่ะ หนูก็จะซื้อร้านที่แพงอยู่ดี เพราะว่าหนูชอบลูกชายเขาค่ะ อย่างนี้ได้ปะ หรือหนูชอบพ่อค้าค่ะ หนูชอบแม่ค้าค่ะ หนูต่อให้เขาขาย20แล้วร้านอื่นร้านข้างๆขาย10 บาท หนูก็จะซื้อ20ค่ะ อย่างนี้เหรอ หนูยอมค่ะ อะไรนะ ผูกขาดก็คือสามารถกำหนดราคาขึ้นมาได้เลย ว่าฉันจะขายในส่วนเท่านี้แล้วเขาก็จะสามารถขายได้ เพราะว่าเขาไม่มีอะไรเอ่ย ไม่มีคู่แข่ง เพราะว่าผู้ผลิตมันทำไม น้อยใช่ไหมครับ ผู้ผลิตในสินค้าชนิดนั้นๆมันน้อยนั่นเองนะครับ อะไรไม่พอ ไม่พอเหรอ เอาเท่าที่เขียนได้ เอาเท่าที่เขียนได้ อะไรนะครับ เขียนได้แค่สามอัน ไม่เป็นไร ก็สามอันก็สามอัน
ตามเพื่อนอีกแล้ว
โอ้ยแบตหมดอ่ะ
ไม่ต้องสอนค่ะ
แบตหมดอ่ะ มี 5%อ่ะ โอเค คุณลืมชาร์จอะแย่จังอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปกันแบบเร็วๆอีกอันหนึ่งไปแล้ว แบบสังคมนิยมมาดิวแบตครูจะหมดแล้ว iPad ครูจะหมดแล้ว นะครับ ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมเขาบอกว่าลักษณะก็คือรัฐเป็นเจ้าของทรัพย์สินแตกต่างกันแล้วนะ สังคมนิยมเมื่อกี้ทุนนิยมใครเป็นเจ้าของทรัพย์สินนะ เอกชน อันนี้รัฐเป็นเจ้าของทรัพย์สินแล้วนะครับ รัฐบาลเป็นเจ้าของทรัพย์สินนะครับ ปัจจัยการผลิตและก็ทรัพยากรต่างๆนะครับ รัฐเป็นผู้วางแผนเศรษฐกิจต่างๆนะครับ รวมถึงเป็นผู้ตัดสินใจนะครับ ผลิตจำหน่ายและดำเนินกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะครับ มีการจำกัดสิทธิเสรีภาพของเอกชนด้วยนะครับ แล้วก็รัฐเนี่ยเป็นผู้กำหนดปริมาณการผลิตสินค้าและบริการนะครับ รวมไปถึงการแข่งขันจะถูกจำกัดโดยรัฐบาลนั่นเอง นักเรียนครับ รบกวนเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาและถ่ายไว้เดี๋ยวนี้เลย เพราะว่ามันกำลังจะดับลงไปแล้ว ครูจะได้ไปแบบเร็วๆก่อน ถ่ายไว้ถ่ายไว้เดี๋ยวนี้เร็วๆเราจะได้เอาไว้เขียนก่อนครูจะได้ไปสไลด์ต่อมาเลยนะครับอ่ะเร็ว เราจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อน อ่ะนะครับ เรามาดูในส่วนของข้อดีข้อเสียนะครับ ของระบบสังคมนิยมนะครับ ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม ข้อดีก็มีนะครับ ข้อเสียก็เยอะนะครับ ข้อดีเขาบอกว่าประชาชนเนี่ยจะมีความเท่าเทียมกันนะครับ ได้รับ สิทธิหรือว่า ในส่วนของสวัสดิการจากภาครัฐนะครับ รวมถึงรัฐบาลเนี่ยมีการควบคุมการผลิตเนี่ยให้เป็นไปตามนโยบายนะครับ รวมไปถึงการป้องกันการผูกขาดของเอกชนนะครับ เศรษฐกิจเนี่ยไม่ค่อยผันแปรมากนักขึ้นลงมากนักนั่นเองนะครับ ส่วนข้อเสียก็มีเยอะนะครับ ก็คือการวางแผนจากส่วนกลางเนี่ยมันไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ หากวางแผนไม่ดีนะครับ จะส่งผลให้เกิดความขาดแคลนในหลาย ๆ ด้านนั่นเองนะครับ รวมถึงประชาชนนะครับ จะไม่มีสิทธิเสรีภาพในการทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นแล้วข้อเสียของระบบเศรษฐกิจฉบับเนี้ยจะแบบแบบเนี้ยแบบสังคมนิยมมันจะไปตกอยู่ที่ ผู้อะไร ผู้บริโภคหรือผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการ เพราะว่ามันจะไปจำกัดในส่วนของกฎหมายที่ควบคุมในส่วนของผู้ประกอบการ เพราะว่ารัฐจะเข้าไปส่วนไป ดูแลโดยตรงนะครับ อันนี้ขาดแรงจูงใจนะครับ สินค้าเมื่อไม่มีการแข่งขันหรือว่าผลิตเท่าไหร่ รัฐก็ควบคุมราคาไว้ถูกไหมครับ ผลิตยังไงก็ได้ 20 บาทเท่าเดิม ต่อให้สินค้าฉันดีขนาดไหน ราคากำหนดไว้ให้ฉันขายแค่ 20 บาท 10 บาท มันก็ทำไมครับ เขาก็ไม่อยากพัฒนาในส่วนของสินค้าชนิดนั้นถูกไหม ผิดพิมพ์ตกจากส่วนกลางครับ อ่ะ วางแผนจากส่วนกลางใช่ไหม จากกลางกลาง อ่ะนะครับ แล้วก็ขาดแรงจูงใจในการคิดค้นสิ่งใหม่ๆด้วยอีสองข้อนี้มันก็คือขาดแรงจูงใจนั่นแหละ เพราะภาครัฐเขาเข้าไปควบคุมอยู่แล้วนะครับ การพัฒนาสินค้าก็เลย ไม่อยากทำอ่ะก็ขายตามที่ทำมาพัฒนาไปก็ได้ราคาเดิมนะครับอ่ะถ่ายรูปไว้ไปแล้วนะ ต่อมาระบบเศรษฐกิจแบบ สุดท้ายก็คือแบบผสมนะครับ ลักษณะก็คือรัฐครึ่งหนึ่งเอกชนครึ่งหนึ่งนะครับ ตามตัวเลยเอกชนเป็นเจ้าของทรัพย์สินเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปัจจัยการผลิต อะไรตก นึกผิดตกใจหมดเลยนะครับ เอกชนมีสิทธิเป็นเจ้าของทรัพย์สินเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปัจจัยการผลิตเนี่ย หรือทรัพยากรต่างๆเนี่ยต้องอยู่ภายใต้ตามกฎหมายนั่นเองนะครับ การผลิตการจัดจำหน่ายนะครับ มีการ เปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ ในรูปแบบของเอกชนนะครับ รวมถึงรัฐบาลเนี่ยจะมีบทบาทในการแทรกแซงบางในส่วนของบางกิจการนะครับ ที่มีความสำคัญแล้วก็ส่งผลต่อ สาธารณชนโดยตรงนะครับ แล้วก็มีการกำหนดนะครับ กิจกรรมทางเศรษฐกิจอาศัยกลไกราคานะครับ ในการจัดสรรทรัพยากรนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการแข่งขันทางเศรษฐกิจด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะมีการแข่งขันทางเศรษฐกิจในที่นี้มันหมายถึงว่ารัฐเนี่ยจะมีการ แทรกแซงในส่วนของทำไมครับ ความเป็นธรรมดูว่าสินค้านั้นมีความเป็นธรรมหรือเปล่า แล้วก็เพื่อป้องกันการผูกขาดทางการค้านั่นเองนะครับ ถ่ายอะไร ถ่ายหน้ากูแย่แน่นอน ว่างเปล่า อ่ะนะครับ เราไปดูข้อดีข้อเสียเลยนะครับ ข้อดีข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบผสมเขาบอกว่าข้อดีเนี่ยมีความคล่องตัวในการดำเนินกิจการหรือว่าดำเนินงานนะครับ เพราะว่าอะไร สามารถปรับได้ตามสภาพเศรษฐกิจนะครับ เอกชนมีการแข่งขันกันนะครับ สินค้าก็มีคุณภาพนั่นเองนะครับ ประชาชนจะเข้าถึงในส่วนของบริการต่างๆ ที่รัฐทำไมครับ จัดสรรไว้ให้ได้นั่นเอง เพราะบริการต่างๆเนี่ยเป็นของรัฐด้วยนั่นเองนะครับ รวมถึงประชาชนเนี่ยมีเสรีภาพในการประกอบอาชีพนะครับ ส่วนข้อเสียก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ การบริหารจัดการของรัฐไม่แน่นอน แน่นอนแล้ว อันนี้คือไม่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ สองคือการบริหารจัดการของภาครัฐเนี่ยในกิจกรรมอุตสาหกรรมบางประเภทเนี่ยครับยังขาดในส่วนของประสิทธิภาพอยู่ แล้วก็แรงจูงใจนะครับในการ สำหรับเอกชนเนี่ยเขาบอกว่ายังมีไม่มากพอนะครับ รวมถึงมีความเสี่ยงนะครับจากความไม่แน่นอนของนโยบายของรัฐด้วยนั่นเองนะครับ นี่คือข้อเสียนะ พอให้ถ่ายไม่เขียนเลย พอให้ถ่ายไม่เขียนเลย สรุปลืมตอนถ่าย